ส่วนลด 40,000 ว่าไงวัยรุ่นครับผมคันนี้ MU-X นะครับผม Active ปี 2022 เกียร์ออโต้ 880,000 ไม่ขายพี่เอาไปเลย 840,000 บาท ส่วนลด 40,000 บาท 7 วันเท่านั้นนะครับ ค่างวดอยู่ที่ 13,900 บาทนะคันนี้เป็นตัวเริ่มต้น ฟังก์ชันอะไรก็ไม่ค่อยมีมาจากโรงงานนะครับ ได้มาอย่างหนึ่งคือไฟหน้าโปรเจคเตอร์ที่เหลือเดิมๆหมดเซ็นเซอร์ไม่มีตัดหมอกไม่มีนะครับล้อแม็กเดิมๆนะครับอันนี้คือสภาพรถเข้าใหม่นะกระจกมองข้างไม่มีไฟเลี้ยวนะครับเลขไมล์42,000 โลนี่ นะครับ42,000 โลนะครับกล้องถ่วงกล้องถอย ไม่มีนะครับเป็นตัวธรรมดานะครับเครื่องเล่นเชื่อมบลูทูธได้นะครับกุญแจรีโมทกระจกไฟฟ้านะครับเป็นตัวเริ่มต้นนะครับนี่อ่ะ เบาะหลังนี่พับรอแล้วนะครับนี่โอ้โหครับใส่คงใส่ของนะครับอันนี้คือรถเข้าใหม่นะจ๊ะทุกคนจ๋า นะครับรถเข้าใหม่นะฮะรถเพิ่งเข้ามาเลย เปิดท้ายดูครับ 840,000นะฮะส่วนลด 40,000 บาท นะครับจัดไปวัยรุ่นนะครับรอบคันสวยๆเลยครับผม นะครับเล่มคู่มืออยู่ครบนะจ๊ะ ห้องเครื่องของเราครับมาอย่างเร็วๆเลยฮะสภาพยังไม่ล้างเลยพี่รถเข้าใหม่นะจ๊ะแผ่นเพจหมุดชมพูหนึ่งข้างดำหนึ่งข้างนะครับใครสนใจคันนี้นะครับติดต่อทักแชทได้เลยนะจ๊ะนี่แอดมินของจ่ารออยู่นะใช้เงินจอง 1,000 บาทครับต่างจังหวัดทำสัญญาถึงที่ส่งไปถึงบ้านนะจ่าเข้มจัดให้รับรถแน่นอนแก้ว